นี่เลยรู้จักกันไหมครับ เถาอะไรเอ่ย ต้นอะไร มันคือผักพื้นบ้านที่ทุกบ้านต้องมีและทุกคนต้องรู้จักนะครับ ผักชนิดนี้ชื่อว่าตำลึงนะครับ หลังจากเราถกเถาหรือดึงเถาเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะนำมาตัดเป็นท่อนเพื่อนำไปปลูกต่อนะครับ ที่จริงตามธรรมชาติเขาก็ยังมีอยู่นะครับ แต่มันมีไม่เป็นที่นะครับ กระจัดกระจายไปเรื่อย ฉะนั้นเรามารวมกันให้มันอยู่ที่เดียว เพื่อจะได้ง่ายต่อการเก็บการดูแลรักษาหรือการเก็บนำไปทำอาหารนะครับ เพราะว่าถ้ามันขึ้นตามต้นไม้แล้วแบบนี้ครับ ถ้ามันขึ้นสูงๆเราก็ไม่มีสิทธิ์กินยอดนะครับ มันสูงเกิน นำมาคัดนะครับ แล้วก็นำมาตัด เลือกกิ่งใหญ่ๆไว้ก่อน เถาใหญ่ๆไว้ก่อนครับ เถาเล็กๆพวกนี้เดี๋ยวเอาไปทิ้งไว้ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นเองครับ หลังจากตัดได้ที่แล้วครับ ไอ้ที่เส้นเล็กๆพวกนี้ก็มัดรวมๆกันไว้ไปทิ้งใต้ร่มไม้นะครับ หาดินกลบๆ เขาก็จะขึ้นเป็นต้นใหม่ต่อไปได้ครับ พอตัดเสร็จเรียบร้อยได้ที่ก็รวบไปปลูกขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ นี่ครับที่ที่เราจะปลูกจะให้ขึ้นตามเสาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นยางรถนะครับ ที่นำมาผ่าแล้ว แล้วก็ข้างใต้ผมจะรองด้วยใบตองที่เราตัดแต่งตองกล้วยใบกล้วยนะครับ จากนั้นก็ขุดหน้าดินแถวนี้แหละครับ มาใส่ผสมกับแกลบที่หมักแล้วนะครับ ก็พรวนให้มันร่วนๆหน่อย เพื่อจะได้ง่ายต่อการปลูกนะครับ ตรงนี้เป็นดินนาเก่านะครับ มันก็จะมีเป็นดินร่วนปนเหนียวนะครับ แล้วก็เป็นปนทรายด้วย วิธีการปลูกง่ายๆเลยครับ นำเถามันมาขดนะครับ ขดตามต้องการเลยครับ จะหนากี่วงกี่ชั้น จากนั้น คุยดินออกมา แล้วก็วางลงไป จะขดกี่วงก็ได้ครับ แล้วแต่เราเลย ปลูกเยอะก็ออกเยอะครับ ขดวางซ้อนกันไปเลยนะครับ จากนั้น เราสามารถตัดเป็นท่อนนะครับ ตัดตามคลิปได้เลยนะครับ ตัดลงไปแล้วเราก็กระจายตามมุมต่างๆของวงล้อยางนะครับ หรือว่าแปลงที่เราจะปลูก ทำการกระจายท่อนพันธุ์ไปตามมุมต่างๆนะครับ เพื่อให้เวลาต้นกล้าเขาออกมาเนี่ย หรือว่ายอดเขาออกมาเขาจะได้กระจายตามมุมต่างๆ ในคลิปคือดินเยอะเกินนะครับ ต้องตักออกบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตักออกกลบไม่ได้ครับ ตักออกใส่พวกถังกะละมังอะไรไว้ก่อนก็ได้นะครับ คุยออกเลย ผมจะเร่งสปีดนิดนึงนะครับ ตัวนี้เสียดายครับเป็นหน้าดินแต่ไม่ได้มีปุ๋ยนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไว้ แต่เป็นดินนาดินทุ่ง ดินกลางทุ่งนาเนี่ยแหละครับ จากนั้นก็วางวงท่อนพันไป แล้วก็กระจายให้ทั่วนะครับ พอกระจายทั่วได้ที่แล้วก็ใช้ดินที่เราโกยมาไม่เก็ตแล้วครับโรยหน้าทับไปเลย ประมาณนี้ครับ
จากนั้นก็หาหลักหาไม้มา ปักให้เขาได้ไต่ขึ้นนะครับเวลาเขามีเครือมียอดแล้วไงครับ ก็ ประมาณนี้เราหาเชือกมามัดก่อนมัดอีกทีก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเลย เราจะให้เขาขึ้นที่เสาตรงนี้ก็ปักหลักไปเลย เดี๋ยวพอเขาออกมาเราก็จับให้เขาขึ้นไต่มาตามนี้เลย จากนั้นทำการรดน้ำนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปหนึ่งวงล้อยาง เดี๋ยวเราไปทำอีกอันหนึ่งก็ทำแบบเดิมแบบนี้เลย ทำแบบเดียวกัน ไปอีกที่หนึ่งก็ข้างๆกันเลย ดินที่ใช้ข้างใต้ก็จะเป็น พวกใบกล้วยนี่แหละครับสับหั่นไว้ลองก้นเขาลองก้นหลุมก้นล้อยาง จากนั้นตรงนี้ก็เป็นดินนาดินทุ่งแล้วผสมกับ แกลบ แกลบก็คือ เปลือกข้าว แต่ไม่ต้องเป็นเปลือกข้าวที่เก่าแล้วนะครับตัวนี้หมักไปสักระยะแล้วครับ คลิปที่หมักแกลบมีอยู่ในช่องนะครับลองกดดูนะครับค้นหาดูได้ วิธีการหมัก นะครับ เก็บดินส่วนเกินออกก่อนเดี๋ยวเราค่อยเอาไปโรยหน้าผมเขาอีกทีหนึ่ง นั้น ก็เตรียมท่อนพันเลย จะกดมากกดน้อยก็แล้วแต่เราเลยนะครับ อยากได้เยอะได้น้อยตามสบายเลยเลือกได้เลย ถึงเขาจะหักไปมันก็ไม่ตายนะครับ จะออกยอดตามข้อ หั่นแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็กระจายไปตามที่ว่างเลยนะครับ ถ้าเราปลูกแบบนี้มันจะไม่กระจัดกระจายนะครับจะกินเมื่อไหร่ก็มาเก็บตรงนี้ได้เลย ทุกครั้งมันจะออกกระจัดกระจายไปเรื่อยนะครับ จะกินแต่ละทีต้องเดินหาไม่ไหวครับ ปลูกที่เดียวให้อยู่ที่เดียวจะกินก็มาเก็บตรงนี้ ล้อนี้เราจะใส่เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นล้อใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึง สักประมาณ 14-15 วันเดี๋ยวเขาก็แตกยอดใหม่มาให้กินแล้วนะครับ แบบนี้เร็วนะครับเร็วกว่าเอาต้นกล้ามาปลูก ประมาณนี้ครับจากนั้นเราก็กลบดินนะครับดินที่เราเอาออกเมื่อกี้ กลบไปเลยกระจายกระจายกันไปนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ไม่ต้องยุ่งยาก จากนั้นถ้ามีหลักมีไม้ก็เอามาเสียบไว้นะครับเพราะว่าเวลาเขาแตกยอดแตกเครือขึ้นมาไม่ได้ใส่ตามไม้ นี่เลย หาอะไรมามัดให้มันอยู่ตัวก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นเชือกกล้วยนะครับ ก็ มัดคร่าวๆพอนะครับ ให้พออยู่ได้พออยู่ตัว จากนั้นก็รดน้ำครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ อยากรู้เป็นยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลกันต่อว่าได้ผลจริงไหมไปเลยครับ